วิธีทำ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมและเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจากการขมวดเชือกนะครับ 3 รอบ ที่นิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยนะครับ 1 2 3 หลังจากนั้นเราก็พับห่วงหรือเชือกที่เราขมวดไว้เนี่ย 3 รอบ พับติดกับเชือกหลัก แล้วดึงเป็นหูขึ้นมา แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปลายเชือกวิ่งสอดที่หู ลักษณะแล้วก็พับปลายเชือกแบบนี้ เพื่อดึงเชือกวิ่งเนี่ยเข้าไปในเกลียว 3 รอบที่เราพันเตรียมไว้ ได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็ดึงจัดเข้าที่ ดึงให้เกลียวมันรัดซึ่งกันและกัน ให้มันแน่นนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ห่วงคล้องยึดบ่วงสายธนู 3 ชั้น ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย สำหรับคล้องยึดกับอุปกรณ์หรือวัตถุสิ่งของ ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ เนี่ย อุปกรณ์เราก็สามารถคล้องยึดได้อย่างมั่นคง ขอบคุณที่รับชม